สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบักเสื้อผ้ามือสองค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าช่วงเช้าๆนะคะ วันอังคาร อังคารหรือจันทร์ อังคาร หยุดวันเดียวเราผิดปกติเราเป็นเหมือนวันจันทร์หลงนิดนึง คุณพี่คะเสื้อยืดป้ายนี้ทุกคนต้องรู้จักบอกเลยเด้อ ขายดีเลยนะคะกับเสื้อยืดสีขาวคุณผู้ชาย แต่เรามากับขาวล้วนขาวสกรีนไม่ขาวสกรีนขาวโฆษณาปะปนกันไป แล้วก็ตัวนี้เป็นป้ายแฮมเบอร์เกอร์ หิวเมื่อไรก็แวะมาค่ะคุณพี่จ๋า ป้ายแฮมเบอร์เกอร์ ป้ายดีป้ายดัง ขายดีตัวท็อปอันดับหนึ่งจากคุณพี่จ๋า BUC สองสองเจ็ด U ตัวนี้จะเป็นเสื้อยืดสีขาวคุณผู้ชายเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าอาจจะมีเป็นคอปกนะคะ คอโปโลติดมาบ้าง อาจจะมีกล้ามหรือเปล่า เดี๋ยวคุณพี่ขาเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ แต่ว่าตัวนี้นะ ขาวแบบไหนตะกล้องเข้ามาเลย เข้ามาดูแบบในกระสอบเลย ขาวของเราจะมีตั้งแต่ขาวจั๊วจากคุณพี่ขาขาวจั๊วขาวครีม ขาวนวลขาวไข่ขาวออร่า มีกี่ลูกเนาะตอนนี้เนาะมีหนึ่งถึงสองมีไม่เยอะจ้ะมีไม่เยอะนะหนึ่งถึงสองกระสอบเท่านั้นเดี๋ยวเรามาดูกัน ราคา แปดพัน บาทค่ะ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นเนี่ยขออนุญาตประมาณการนะคะ สองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบ ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สามสิบหก บาทนะจ๊ะ ตัวแรกปฏิโทคุณพี่ขา ตัวแรกจ้ะผ้าห้าสิบห้าสิบเลย เป็นของกิลเด้นจ้ะ ตัวนี้เป็นของกิลเด้นผ้าห้าสิบห้าสิบเลยจ้ะตัวแรก ลูกค้าเล่นกันอยู่หรือเปล่า ขาวประมาณไหน ขาวใหม่เลย ตัวนี้กิลเด้นผ้าห้าสิบห้าสิบสกรีนบ้าง ไม่สกรีนบ้าง เราไปพร้อมๆกัน วันนี้มีโอกาสมารีวิวเดี๋ยวขออนุญาตดูไซส์นิดนึง ตัวนี้เป็นงานเมกาค่ะคุณพี่ค่ะ พอดีพอดี ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L แต่ละหลักก็จะอยู่ไซส์ประมาณไซส์ M ไซส์ L นะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันสำหรับเรื่องไซส์นะคุณพี่ขา อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นแบรนด์ของอะไรค่ะ สวยๆกันเลย ลายนอนจ้า ลายนอนแบบนี้ก็ได้ ว่าอาจจะมีเป็นสีแบบแดงติดมาบ้างนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะไปต่อกันเรื่อยๆนะคะ ไปต่อกันเลย นะ หัวเดือดหัวไม่เดือดผ้าห้าสิบยังไง เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันคอตตอนร้อยจ้ะ ตัวนี้เป็นของคอตตอนร้อยค่ะ คุณพี่ค่ะ เป็นเหมือนโฆษณาด้านหลัง อ่ะด้านหน้าเป็นแบบเหมือนตัวหนังสือแบบนี้ ด้านหลังจะเป็นเรียบๆค่ะคุณพี่ แต่ใหม่สะอาดนะ ความใหม่ความสะอาดแอลว่าให้เขานะ ใหม่จริงสะอาดจริงคุณพี่ค่ะ แต่ตัวเสื้อขาวของเราจะมีแบบหลากหลายงานนะคะ แล้วก็จะมีตั้งแต่เกรด A แล้วก็เกรด B ตัวนี้จะเป็นงานเกรด A ราคา แปดพัน บาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ถ้าเป็นเกรด B ราคา สี่พัน บาท ตู้ The World Rack ของเราก็มีนะ ตอนนี้ค่ะเป็นงานเกรด B คุณลูกค้าท่านไหนที่อยากเล่นเสื้อขาว ทักทายพูดคุยสอบถามมาได้ ตัวนี้เป็นของคอตตอนร้อยค่ะ Welcome ค่ะคุณลูกค้าค่ะ Welcome นะคะ Welcome อาจจะมีเป็นแบบลายขาวตัดฟ้านะคะ แบบนี้ติดมาบ้างค่ะ คุณลูกค้าค่ะเล็กๆน้อยๆนะคะ ตะเข็บเดียว Make in ยู เอส ผ้าห้าสิบห้าสิบไซส์ M ไซส์ดีเลย นี่ ตะเข็บเดียว ผ้าห้าสิบห้าสิบโอ้โห คุณลูกค้าลดเลยตัวนี้ เดี๋ยวขออนุญาตแขวนจ้ะ หัวเดือดหัวไม่เดือดวินเทจอย่าฝ่าก็ได้เอาให้หลายๆจักหน่อย ให้เยอะๆหน่อยนิดนึงนะจ๊ะ อ่า มาเลย ผ้าคอตตอนร้อยจ้ะสวยๆค่ะ ไซส์ S ค่ะ แฝดเหมือนกัน คุณลูกค้าขาเหมือนกัน น่าจะเป็นมือหนึ่งนะคะ ใหม่ๆกันเลยจ้ะสองตัวนี้ใหม่ๆเลย อ๋อ มีไปแล้วอีกตัวหนึ่ง อันนี้สามตัวแล้วนะคุณพี่นะ ใหม่ไม่ใหม่เราไม่รู้อะเรารู้อย่างเดียวค่ะคุณพี่ อุ้ยน่ารัก น่ารักเข้าไปนะ แต่สกรีนขออนุญาตไม่โชว์นะ สกรีนสวยๆน่ารักน่ารักรับไปนะคุณพี่นะดูค่ะ ด้านหลังเรียบๆ ถ้าเป็นเสื้อขาวนะ จะเป็นช่วงออกพรรษาก็ได้กินเจก็ได้ ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เป็นผ้าที่ใหม่สะอาดด้วย เสียหายค่อนข้างน้อยนะคะคุณพี่นะ หรือว่าคุณลูกค้าท่านไหนที่อยากเอาไปขายนะ เอาไปซักนะ เอาไปแช่ทำความสะอาดนะคะ ซักผ้าขาวได้เลยนะสำหรับผ้าขาวของเรา แต่สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดค่ะ เหนือใต้ออกตกเราส่งหมดเลยค่ะ คุณลูกค้าขาส่งทั้งหมดเลย ค่าขนส่งกระสอบนี้ก็จะอยู่ประมาณการนะคะแปดสิบถึงสามร้อยบาทนะจ๊ะ อาจจะมีคอปกนะคุณพี่ขาติดมาบ้าง สไตล์แบบนี้นะคะคอปกติดมาบ้าง แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูไปพร้อมกันเนาะอาจจะมีกล้ามหรือเปล่า ด้านหน้าด้านหลังค่ะ แต่หลักๆจะเน้นเป็นงานคอกลม เอาไปทำมัดย้อมได้ ใส่ได้สบายๆ เสื้อขาวนี่ใส่ง่าย มีทุกคนอะวัยรุ่นวัยทำงานได้หมดเลยจ้ะคุณพี่ค่ะ ทุกกลุ่มนะคะ มาเลยจ้าใหม่ๆตัวนี้ขาวจั๊วเลยไซส์ประมาณไซส์ L ค่ะ ขาวจั๊วๆเลยค่ะไซส์ L ใหญ่ๆนิดนึงค่ะไซส์ตัวนี้ไซส์ประมาณ เอ็กซ์ แอล เป็นเสื้อยืดสีขาว คุณผู้ชายค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นเสื้อยืดสีขาวคุณผู้ชายค่ะ คุณลูกค้าค่ะผู้หญิงบางท่านนะ อยากใส่ก็สามารถสวมใส่ได้ ไซส์ก็มีตั้งแต่ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ประปนกันไป ตอง สาม เอ คอตตอนลอยนี่ ยู เอส เอ ตอง สาม เอ ใหญ่ๆจ้ะ แน่นๆค่ะ ตอง สาม เอ หัวเดือด หัวไม่เดือด วินเทจ วินใจ ตอง สาม เอ ยู เอส เอ โอ้โหเลิศด้านหน้า ด้านหลัง นี่เปลี่ยนไปเรื่อยๆจ้ะคุณพี่ค่ะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ สวยๆกันเลยนะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่สะดวกเข้ามารับจากบริษัทบัคของเราเปิดทุกวันค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะ สามารถเข้ามาดูได้นะ ยังไม่ซื้อไม่เป็นไรนะจ๊ะ หรือสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัด เหนือใต้ออกตกเราส่งหมดเลย คุณลูกค้าขาส่งทุกจังหวัดนะคะ หรือจะต่างประเทศเราก็จะส่งนะคะ คุณลูกค้าขาเอาง่ายๆ เราส่งกระจายสินค้าทั่วโลกกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ขออนุญาตแจ้งนิดนึง ก่อนสั่งซื้อสินค้ากับบริษัทบัคขออนุญาตให้คุณลูกค้า เซฟความปลอดภัยเนื่องจากมิจฉาชีพหรือโจรเยอะมากคุณพี่ขามิจฉาชีพหรือโจรเยอะมากค่ะคุณลูกค้าค่ะก่อนที่จะโอนตังแอลแนะนำให้คุณลูกค้าเซฟความปลอดภัยสามระดับระดับแรกทักหาพนักงานขายโดยตรงระดับสองทักหาแอดมินเพจระดับสาม อาจจะโทรเป็นเบอร์กลางหรืออาจจะเป็นเบอร์บ้านก็ได้อีกครั้งหนึ่งคุณลูกค้าค่ะเพื่อความปลอดภัยของคุณลูกค้าสำหรับคุณลูกค้าใหม่สำหรับคุณลูกค้าใหม่แต่ถ้าคุณลูกค้าเก่าก็จะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคุณพี่นะอ่ะไปต่อหรือบริษัทบัคของเราไม่มีนโยบายรับซื้อเสื้อผ้ามือสองกับลูกค้าไม่มีนะคะคุณพี่ขา จะเป็นรับซื้อหนึ่งร้อยตัวสิบตัวยี่สิบตัวไม่ได้ซื้อบริษัทบัคของเราขายอย่างเดียวจ้ะคุณพี่ขายอย่างเดียวไม่ได้รับซื้อขายอย่างเดียวเน้นย้ำอีกรอบขายอย่างเดียวนะจ๊ะสกรีนสวยๆค่ะโอ้โหด้านหลัง ด้านหลังค่ะคุณลูกค้าค่ะ คอตตอนร้อยตัวนี้สวยๆค่ะ ดูค่ะ สกรีนแบบใหญ่ๆแน่นๆเลย อาจจะมีตั้งแต่ขาวเรียบๆขาวแบบสกรีนด้านหน้า อ่าโฆษณา มีหมดนะคุณพี่นะแต่ว่าก็แล้วแต่ลูกแล้วแต่กระสอบนะคะว่าจะเป็นแบบสไตล์แบบไหนอ่าปนมาเยอะมาน้อยแต่ตัวนี้ได้ความใหม่ค่ะ ดูค่ะคุณพี่ได้ความใหม่ได้ความสะอาดค่ะราคา แปดพัน บาทนะคะน้ำหนักสี่สิบห้ากิโลจำนวนชิ้นประมาณการ สองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบชิ้นค่ะตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะคุณลูกค้าค่ะประมาณสามสิบหกบาทนะจ๊ะ สามสิบหกคือสามสิบแปดก็ค่ะ สามสิบหกบาทนะจ๊ะ หลักๆถ้าเสื้อยืดขาดบ่ได้ขาดบ่ได้คุณพี่จ๋าฟุตกิวเดนต้องมีเนี่ยคัตตันลอยต้องมาผ้าห้าสิบต้องมีไปต่อที่ตองสามเอ ใหญ่มาเลอเตอร์เป็นของคอตตอนลอยจากคุณพี่ค่ะโอ้โห ใหญ่เนาะคุณพี่เนาะตองสามเอใหญ่ๆสกรีนด้านหน้าหล่อๆคุณพี่หล่อๆเลยอ่ะไปขออนุญาตตอง สาม เอ อีกสักค่ะคุณพี่ค่ะ ถ้าหาซิปกระลายตอง สาม เอ ก็ใช้ย่อยมีโชว์ป้ายโชว์ป้ายใหญ่ๆเลยนะคุณพี่นะตอง สาม เอ จ้ะ มาเลยจ้าแชมเปี้ยนจ้าขอเป็นแบรนด์แนวกีฬาบ้างเรียบหรูดูแพงอ่ะแชมเปี้ยนตัวนี้งามงามคุณพี่จ๋าบางตัวนะแอลแนะนำค่ะคุณลูกค้าค่ะให้เอาไปแบบเอาไปรีดนิดนึงถ้าไม่เสียหายไม่เปื้อนดำนะคุณพี่ค่ะสามารถอ่า รีดแล้วขึ้นไม้แขวนขายได้เลยนะคะ สักครู่นะคะ อ่ะคุณพี่ค่ะแชมเปี้ยนสวยๆน้ำมาตอง สาม เอ พี่ไปไหน น้ำพี่บอกว่าอย่าเพิ่งเก็บของพี่น้ำรวบตึงหมดเลยน้ำไม่ไม่ได้สักตำแหน่งเลยอะนะอุตส่าห์พี่เอามาไว้ตรงนี้แล้วน้ำต่อไปทำอันนี้ของพี่นะ
เพราะว่าทำหลายตำแหน่งก็เลยต้องเก็บ
น้ำเอาของพี่ไปตรงนี้แล้วตอง สาม เอ พี่เยอะด้วยอะน้ำอ่ะ
โค้สองตัว
Uniqlo ค่ะคุณพี่โอ้ เยอะใช่ไหมคะคือไม่ต้องกักใช่ไหมอู้ Uniqlo แบบ collab กับมาเวลอ่ะคุณพี่คะโอ้โหทำไมแบรนด์เยอะจังเดี๋ยวเราเอาใหม่ดิสนีย์ collab กับ Uniqlo อู้ตัวนี้สวยอ่ะเขาเป็นรูปแอปเปิล แอปเปิลแอปเปิลคุณพี่คะ ดิสนีย์ Uniqlo น่ารักอ่ะ ไปต่อกับตัวนี้ ตัวนี้ Uniqlo กับมาเวลอุ้ยน่ารัก
อเวนเจอร์
อเวนเจอร์อเวนเจอร์ใช่ไหมจ๊ะด้านหลังอุ้ยน่ารักอะเนาะชัดไหมคะขาวจัวไหม ขาวจัวนะใหม่มาก ยังไงจ๊ะฟุตค่ะอ่าฟุตแฝดค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นมือหนึ่งนะจ๊ะอาจจะมีติดมาบ้างนะจ๊ะ ฟุตแฝดนะ แบรนด์บ้างไม่แบรนด์บ้างค่ะคุณพี่แต่ว่าแอลว่าคุ้มใหม่เลย Gildan Gildan ฟุต Gildan นะสำหรับเสื้อยืดของเราอ่ะด้านหลังเป็นโฆษณาสวยๆแต่ด้านหน้าของเขาเป็นสกรีนแบบนี้นะปรับปนกันไปนะจ๊ะ อู้ขอรัวเลยนะทีนี้ รัวเลยนะบัดทีนี้น้ำต้องแบบเร็วกว่าพี่นะ น้ำบอกว่าทำอะไรก็ไม่ถูกใจจ้ากระยางพอไม่ให้เอาไปแล้วทีเยอะแล้วนะเริ่มเยอะแล้วทีนี้ เริ่มแบบพนักงานด้านหลังขึ้นไม้แขวนเร็วนะ อ๋อได้จ้ะน้ำจ๋าสกรีนสวยๆค่ะ โอ้โหแต่ว่าใหม่ไหมด้านหลังพี่ตีใหม่เนาะพี่ตีเนาะใหม่มากค่อนข้างใหม่เลยแต่ความใหม่ของเขาก็จะมีสีแต่ละสีอาจจะมีตั้งแต่ขาวจั๊วขาวนวลๆนะคุณพี่จ๋าขาวไม่เหมือนกันนะเสื้อบางตัวจะเป็นขาวโอโม่ เดี๋ยวนะขออนุญาตเปรียบเทียบขาวครีมครีมขาวนวลๆเวลาเราขึ้นไม้ไม้แขวนแต่ส่วนมากก็จะเป็นขาวจั๊วนะคะพี่ตีเนาะส่วนมากก็จะเป็นขาวจั๊วนะจ๊ะ ดูค่ะสวยเลย สวยเลยจ้ะ อันนี้เป็นรูปแบบว่าอ่าหัวกะโหลกด้านหน้าสวยๆจากสกรีนใหญ่ๆอันนี้อะไรจ๊ะแฝดค่ะคุณพี่ขามือหนึ่งมือหนึ่งแฝดใหม่ๆจ้ะ ใหม่เลยนะคุณพี่แต่ว่าใหม่สะอาดอะ ค่อนข้างใหม่สะอาดเลย สกรีนแบบบางตัวก็เป็นแน่นๆสกรีนหน้าสกรีนหลังนะคะแต่ว่าเจอโปโลคอปกไปหนึ่งตัวเสื้อกล้ามตอนนี้ยังไม่เจอนะคะหลักๆก็จะเป็นงานคอกลมค่ะคุณพี่อุ้ยมีคอแบบอ่าสีเป็นแฟชั่นแบบนี้จะมีติดมาบ้างค่ะ
ดิสนีย์
ดิสนีย์มิกกี้เมาส์น่ารักน่ารักจากตัวนี้ใหม่มากแล้วสีขาววัยรุ่นที่ชอบจ๋าเลยโอ้โหดูค่ะ มิกกี้เมาส์ตัวนี้แบบวัยรุ่นชอบเลยด้านหน้าด้านหลัง ใส่แล้วน่ารักเลยค่ะ ไซส์ดีดีไซส์ประมาณไซส์ M ไซส์ L ค่ะคุณพี่ผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ดีค่ะ ไนกี้ค่ะเราไปต่อที่แบรนด์กีฬาอีกสักหนึ่งตัวอันนี้จะขาวแบบนวลๆถ้าขาวจั๊วเปรียบเทียบกับเขาเขาก็แพ้ แต่ว่าถ้าคนชอบบางทีก็ไม่ต้องขาวจั๊วขาวแบบขาวไม่เหมือนกันคุณพี่ขาดูจ้ะขาวไม่เหมือนกันนะมีบ้างนะคะมีแต่ขาวโอมงโอโมมาหมดแฝดจ้ะคุณพี่ขาเป็นมือหนึ่งนะจ๊ะแฝดแฝดนะจ๊ะมือหนึ่งก็เยอะอยู่นะคุณพี่ มือหนึ่งก็ติดมาก็ค่อนข้างหลายตัวนะคะแต่ว่าส่วนมากจะเป็นสกรีนใช่ไหมคะนะเป็นสกรีนนะคะ สนใจกระสอบนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะพิมพ์คำว่าเอหรือรับค่ะได้เลยจ้ะได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะราคา แปดพัน บาทเท่านั้นค่ะเสื้อขาวของเรานะคุณลูกค้าค่ะไม่ชอบเกรด A เรามีเป็นงานเกรด B นะตู้ดูโวแรกตู้วินเทจของเรานะงานเกรด B เราพร้อมจะส่ง เสื้อยืดของเราเยอะมาก
ไปแล้วอยู่นู่นอยู่ในลาว
เสื้อยืดของเราเยอะมากค่ะจะเป็นเสื้อยืดสีขาวจะเป็นเสื้อยืดมัดย้อม จะเป็นเสื้อยืดอ่าวินเทจ จะเป็นเสื้อยืดเน้นลายสกรีน จะเป็นเสื้อยืดเน้นลายโฆษณา จะเป็นเสื้อยืดสามส่วนจะเป็นเสื้อยืดการ์ตูน จะเป็นเสื้อยืดอ่ารับลอเลนคุณพี่ขาจะเป็นเสื้อยืดโอ้โหเยอะแขนยาวยืดแขนสั้นยืดเกรด A ยืดเกรด B ถามหาเสื้อยืดนี้ไว้ใจบริษัทบัคของเรายืดหลายหลาย ผ้ายืดนะจ๊ะคุณพี่ขาผ้ายืดอุ้ยทำไมการ์ตูนตัวนี้น่ารักจัง นี่เหมือนน้ำแพะไหม แพะไหม
ไม่ใช่
แพะแพะแบบแพะมีตังอ่ะ
ก็ ยู เอส เอ
แพะมีแพะมีตังอ่ะคุณพี่แพะมีตังเหมือนเขาอวดอ่ะแพะอวดอ่ะแพะอวดอ่ะแพะไฮโซอ่ะแพะมีตังอ่ะสกินน่ารักจัง ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ปรับปนกันไปนะจ๊ะ แฝดจ้าเมื่อหนึ่งจ้าด้านหน้าด้านหลังอุ้ยไหมใหม่ คุณพี่ใหม่มากใหม่เลย ใหม่ๆสวยๆกันเลยจ้ะ แต่ว่าไลฟ์นี้ขออนุญาตไปเรื่อยๆถูกใจก็สามารถ ซี เอฟ ได้ถ้าคุณลูกค้าอยากดูภาพที่แบบอ่าเข้ามาดูของจริงเข้ามาดูหน้างานได้ ของเราเปิดทุกวันค่ะด้านหน้าด้านหลังแต่บางทีขออนุญาตไปเร็วๆนิดนึงหลักๆจะเป็นเสื้อคอกลมคุณผู้ชายคอยงคอย้วยเจอบ้างเปื้อนดำเจอบ้างเอาไปซักเจอบ้าง ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะตามเกณฑ์ของทางบริษัทแต่เท่าที่เจอเจอคอปกไปหนึ่งตัวแล้วก็ตัวนี้จะเป็นงานคอกลมทั้งหมดคอกลมคอวีเจอไหมจ๊ะพี่จีจ๋า มีตัวหนึ่งแพรเจอตัวหนึ่งแต่พี่ตีไม่เจอเป็นคอวีเจอบ้างเล็กๆน้อยๆ อ่าถ้าเป็นโปโลรอบหน้าขายดีเป็นโปโลล้วนแต่ว่าตัวนั้นจะเป็นค่าสีค่ะไซส์ค่ะคุณพี่แต่ตัวนี้จะเป็นขาวขาวกับขาวสีกับสี A กับ A B กับ B เด้อคุณพี่เด้อเกรด A ราคา แปดพัน เกรด A เปอร์เซ็นต์เสียหาย ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกรด B เปอร์เซ็นต์เสียหาย ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เล็กๆน้อยๆต่างกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะคุณพี่ขาแต่ว่าผ้าขาวไอ้ว่าแชร์ผ้าขาวเลยบ้านเราทุกวันนี้น้ำยาซักผ้าขาวผ้าสนิมเยอะแยะคุณพี่จ๋าเอาให้ขาวกว่านี้ก็ได้แต่ตัวนี้เขาใหม่อยู่แล้วเนื่องจากของเขาเป็นเกรด A จากคุณพี่ไม่สะอาดถูกใจ F ได้ F น้ำไข่เนี้ย ไข่เขาเป็นใครนะจ๊ะ แฟดจ้ะมือหนึ่งจ้ะคุณพี่กระสอบนี้มือหนึ่งหลายดิดูค่ะคุณพี่ต้นทุนสามสิบหกบาทต่อยอดได้เลยเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าเก้าแล้วแต่คุณลูกค้าสะดวกถ้าเป็นตอง สาม เอ จ้ะคุณพี่ถ้าเป็นแชมเปี้ยนจ้ะคุณพี่ถ้าเป็นไนกี้ค่ะคุณพี่ถ้าเป็นดิสนีย์ค่ะคุณพี่โอ้โหถ้าเป็นมาเวลมาแวลคุณพี่ขาสามารถทำราคาได้เลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ตลาดนะจ๊ะป้าดูค่ะ สวยๆกันเลยจ้ะ อุ้ยตัวนี้น่ารักจัง น่ารักมากตัวนี้ บางทีเขามีแบบเป็นคอเป็นสีแฟชั่น ดูค่ะคุณพี่รูปทรง น่ารักน่ารักค่ะ แต่ว่าแอลว่าถ้าเป็นเสื้อขาวนะชอบเป็นสไตล์เป็นแบบนี้ เพราะว่าในหนึ่งกระสอบคืออยากได้หลากหลายคุณพี่มีตั้งแต่สกรีนไม่สกรีนบางท่านผู้ชายเรียบๆอาจจะไม่ชอบสกรีน สกรีนด้านหน้าเรียบๆไม่สกรีนใหญ่ หลังเป็นแบบเรียบๆก็มี โฆษณาด้านหลังก็มีบางคนไม่ชอบ บางคนไม่ชอบคุณพี่ขาไม่ชอบเป็นสกรีนอยู่ในนี้ก็มีปะปนกันไปนะจ๊ะอ่าคุณพี่จ๋าด้านหลังว่าไงครึ่งยังเอ่ย ใกล้แล้วนะคะ สวยๆกันเลยค่ะคุณพี่ ใหม่ๆกันเลยจ้ะ ได้เรื่อยๆเลยสามารถ ซี เอฟ ย้อนหลังได้นะจ๊ะ ปาดไหมใหม่ โอ้โห ทำไมสกรีนแบบแน่นจัง น้ำตัวนี้สวยเลยค่ะน้ำไม่แน่ใจเขาเป็นรูปอะไร แน่นมาก เนาะเป็นเหมือนกราฟิกเป็นวินเทจน่ะเป็นเหมือนรูปแบบศิลปะอุ้ยสรุปจะเอาศิลปะหรือจะเอาวินเทจ <laughs> หรือจะเอากราฟิก แยกตัวเองไม่ออก แยกตัวเองไม่ออกหรือจะเอากราฟิกหรือจะเอาวินเทจ นี่เอาคนข้างหลังแบบขึ้นไม้แขวนไม่ทันเลย เราเร็วจริงนะ สวยๆแบบนี้เดี๋ยวให้ลูกค้าแบบอุ้ยทำไมไปเร็วจังลูกค้าท่านไหนที่เข้าดูไลฟ์สดนะตอนนี้เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่กลับบ้านต่างจังหวัดค่ะคุณลูกค้าค่ะกำลังเดินทางนะคะทำงานแถวแถวละแวกกรุงเทพเนาะสมุทรปราการชลบุรีระยองหรือจะเป็นลงใต้สามารถเข้ามาดูได้นะจ๊ะคุณพี่หนาบริษัทบัคของเราเปิดทุกวันนะจ๊ะ อุ้ยดูค่ะไม่ไม่บางทีวัยรุ่นนะตัวผอมๆคุณพี่ใส่เป็น oversize นะ ที่วัยรุ่นปวชปวสกันนะใส่เป็น oversize แต่แต่เราแต่ว่าคนอ้วนคนผอมใส่ด้วยกันได้หมดเลยจะใส่แบบรัดรูปก็ได้หรือจะใส่เป็นตัวใหญ่ๆก็ได้นะจ๊ะไนกี้จากคุณพี่คะไนกี้โอ้โหแบรนด์จ้ะ ไนกี้โอ้โหอันนี้ไนกี้หมดเลยเหรอจ๊ะอุ้ยตัวนี้สามตัวเป็นของไนกี้ลวดเลยจ้ะคุณพี่
จอแดน
จอแดนด้วยนี่ไนกี้ด้านหลังค่ะรูปจอแดนของเรามาเลยไปต่อที่ไนกี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะไนกี้แต่ตัวนี้จะเป็นเนื้อผ้าคล้ายๆเนื้อผ้า Dri-FIT ค่ะคุณพี่ค่ะอู้งาม โลดอะไรจ๊ะ ซี เค Calvin Klein ออกแนวคอปกคอโปโลคอโปโลเจอตัวนี้เป็นเจอตัวที่สองคุณพี่ค่ะเจอตัวที่สอง ซี เค Calvin Klein ไซส์ดีดี อู้แต่แท้ไม่แท้แล้วก็ไม่ได้การตีนะขออนุญาตให้คุณลูกค้าตัวนี้ อู้แต่ว่าผ้าดีดีคุณพี่ค่ะผ้าดีดีใส่ได้เลยรีดนิดนึงค่ะเพิ่มความใหม่ ความเงาของเนื้อผ้า รีดกับไม่รีดต่างกันนะคุณพี่ค่ะ รีดเตารีดจะเป็นเตารีดไอ้น้ำก็ได้หรือจะเป็นเตารีดทั่วๆไปของคุณลูกค้าก็ได้ก็แล้วแต่สะดวกแต่แอลแนะนำให้รีดนิดนึงถ้ารีดขึ้นมาปุ๊บผ้าจะใหม่จะเงาเลยคุณลูกค้าค่ะรีดกับบรีดต่างกันเด้สำหรับเสื้อยืดของเรานะจ๊ะแพ้ไปแล้วเหรอจ๊ะด้านหลังของแอลนะเดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้คุณลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ อู้สกรีนน่ารักค่ะ ใหม่มากในกล้องสี fade ไหม ใหม่สะอาดมากนะคุณพี่ ขาแบบจั๋วเลยอะ สกรีนแบบน่ารักน่ารักค่ะผู้ชาย
เครื่องร้อนสีมันเลย drop ไปเลย
อ๋อเครื่องร้อน แต่น้ำไม่ได้ใจร้อนใช่ไหมเครื่องร้อนอ๋อได้จ้ะอ่ะอันนี้ก็อุ้ยอันนี้มือหนึ่งนะคุณพี่มือหนึ่งนะจ๊ะส่วนที่เหลือยังไงนะคะเดี๋ยวให้คุณลูกค้าไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งอุ้ยตองสามเอกระสอบนี้สามสี่ตัวนะสามสี่ตัวนะแต่ว่าตัวนี้เป็นตองสามเอเล็กจ้ะคุณพี่ค่ะ ตองสามเอ๊ะ เอ๊ะคุณพี่อันนั้นก็ตองสามเอไม่ค่อยใหญ่มากอันนี้ตองสามเอเล็กๆด้านหน้าค่ะคุณพี่ ด้านหลังจ้ะคุณพี่อุ้ยน่ารักขออนุญาตงานเมกาไซส์ L หรือเปล่า ใส่ได้นะใส่เป็น oversize ใส่เรียบร้อยเรียบร้อย Uniqlo ค่ะคุณลูกค้าค่ะ Uniqlo ไซส์ L จ้ะขออนุญาตโชว์ป้าย เดี๋ยวบอกว่าทำไมแบบงานเมกาทำไมต้องมีงานแบรนด์ Uniqlo ฐานผลิตทั่วโลกไม่ได้การันตีนะคะคุณพี่ขาแต่ว่าตัวนี้ของเราเน้นย้ำอีกรอบราคา แปดพัน บาทคุณภาพเกรด A และคุณพี่ขาสนใจก็ เอฟ เอฟ กันได้เลยคุณพี่ขาสินค้าของเรามีจำนวนจำกัดเหลือไม่เยอะนะจ๊ะคุณพี่นะเน้นเป็นงานคอกลมแล้วก็ไซส์ดีด้วยโอ้โหใหญ่ๆมาเลเตอร์เลยจ้ะน้ำด้านหน้า ด้านหลังแต่ถ้ารีดได้ใหม่มาใหม่เงามาเลยนะไซส์ดีด้วย ด้านหลังของแอลค่ะเดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้คุณลูกค้าไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งความสวยของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้แอลฝากไว้ด้วยไม่ถูกใจเกรด A เรามีเป็นงานเกรด B นะสำหรับไลฟ์นี้นะคะแอลขอบคุณค่ะ